สวัสดีครับอยู่ด้วยกันกับช่องของพีทพาชมรถยนต์มือสองอีกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้มีกระบะเข้ามาแล้วอีกคันนะครับเข้ามาใหม่อีกคันหนึ่งนะครับเป็น Toyota Hilux Revo 2.4e Auto นะครับปี 2016นะเป็น เกียร์ออโต้นะครับ และมีหลังคาแครี่บอยนะครับตัวนี้เป็นรถ ปลดระวางนะเป็นรถปลดระวางนะครับสัญญาจ้าง4 ปีนะฮะ สัญญาจ้าง4 ปีเนี่ยเป็นรถที่พูดง่ายๆว่า contact กับศูนย์บริการนะฮะเข้าศูนย์เช็คศูนย์ เช็คระยะตลอดนะฮะอันนี้ลูกค้าที่ได้ไปก็ เหมือนได้รถศูนย์นะฮะ สภาพสวยๆตัวนี้สีเทานะครับสีเทานะฮะ ใครที่กำลังหารถอยู่นะครับอยากได้รถไปใช้งาน นะที่ ถือว่าเป็นรถเกรด A เลยนะฮะก็ ทักทายกันเข้ามานะครับสอบถามกันเข้ามาเลยนะครับ 096-1499985 นะฮะคันนี้สวยนะคันนี้สวยจริงๆนะครับสภาพรถนี่ ก็พูดง่ายๆว่าเกือบเต็มร้อยนะครับ นะ หลังคาแครี่บอยนะ สวยๆนี่ก็แถมให้ไปนะครับ ก็คือเหมาะแหละหลังคาแครี่บอยเนี่ยประสงค์นะครับอย่างที่หลายๆคลิปที่ผมลงนะครับรถที่มีตู้แคปหลังคาเนี่ยนะครับบรรทุกสัมภาระได้นะไม่ต้องกลัวเปียกฝนไม่ต้องกลัวตากแดดนะฮะ เป็นตัวสูงมีบันไดข้างให้นะครับฟิล์มติดตั้งให้เรียบร้อยนะฮะ ไม่ต้องห่วงเลยนะแอร์ก็เย็นนะครับ นะแม็กคู่ตัวรถนะฮะยางปี 2020 นะถ้าจำไม่ผิดนะฮะ อ๋อยางเดี๋ยวผมดูให้นะฮะยางปี 20 นะฮะยางปี 24 เส้น นะฮะ สวยๆนะครับคันนี้นะ สวยๆเลยนะฮะใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะฮะ อันนี้ก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่ ต้องการที่จะ จัดไฟแนนซ์นะครับอันนี้ก็สามารถจัดยอดได้แบบว่า ล้นๆนะครับไม่ต้องใช้เงินสักบาทเลยนะครับจัด cover ได้เลยก็คือไม่ต้องออกเงินนะฮะ ไม่ต้องออกเงินก็สามารถที่จะ ออกรถได้นะฮะอันนี้ก็คือพูดง่ายๆว่าฟรีดาวน์นะฮะรวมทุกอย่างเบ็ดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะฮะ สีเทานะครับตัวนี้นะครับสีเทานะสภาพค่อนข้างสวยค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะฮะวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่เอารถสวยๆนะฮะมาให้กับลูกค้าได้ชมกันนะครับก็มารีวิวกันนะคันนี้นะครับดูช่วงล่างนี้ดูยังดีอยู่เลยนะยังสะอาดอยู่เลยเห็นไหมนะฮะ อาจจะมี เปื้อนโคลนหน่อยนะครับเพราะว่าฝนตกนะฮะเข้ามาแบบ หล่อๆแบบสวยๆอย่างนี้นะครับก็สบายใจนะครับทั้งคนซื้อคนขาย นะใครสนใจก็โทรเข้ามาเลยนะอยากได้รถกระบะไว้ใช้งานนะฮะ นะคันนี้ก็พร้อมนะครับ นะก็พร้อมเลยนะ ดูภายในกันนะฮะ ตามสเปคโรงงานนะตามสเปคโรงงานเลยนะภายในก็ เป็นเบาะผ้านะครับ นะเป็นเบาะผ้านะฮะเกียร์ออโต้นะฮะ ในส่วนของคอนโซลด้านหน้าก็อยู่ประมาณนี้นะครับนะ Toyota Hilux Revo นะฮะ โหมดประหยัดนะครับ Eco Mode Power Mode นะฮะ เกียร์ออโต้ขับง่ายนะไม่ต้องกลัวในเรื่องของ อันตรายนะครับขับขี่ปลอดภัยนะฮะ ขับขี่ปลอดภัยไม่เมื่อยขาด้วยนะครับเพราะว่าเกียร์ออโต้มันขับสบายแล้วนะฮะ รถติดๆอย่างนี้ก็เหมาะนะฮะ ยิ่งเป็นตัว Revo แล้วนะครับ Toyota แล้วนะครับ เกียร์ smooth มากนะครับเครื่องยนต์ประหยัดเครื่องยนต์เดินเรียบนะฮะขับขี่ง่ายสะดวกสบายปลอดภัย ภายในสะอาดสะอ้านแบบนี้นะฮะ ก็ไม่โทรมนะครับก็ไม่โทรมนะฮะ ถึงแม้จะเป็นรถสัญญาจ้าง นะแต่ก็ไม่ได้โทรมนะฮะดูดีดูยังดูสวยงามอยู่โครงสร้างนี้รับประกันกันเลยไม่มีชนหนักนะครับไม่มีชนหนักแน่นอนนะฮะคันนี้ นะสวยๆแบบนี้ถ้าหากสนใจนะก็ทักทายเข้ามานะฮะ เดี๋ยวดูภายในก่อน กุญแจมีดอกเดียวนะครับคันนี้นะอันนี้ต้องเรียนลูกค้าเลยนะครับกุญแจมีดอกเดียวนะครับ นะหากว่ามา ติดต่อมาซื้อแล้วนะครับบางคนบอกว่าเอ้ย ทำไม ได้กุญแจดอกเดียวอันนี้ผมบอกไว้เลยนะครับกุญแจเราก็ได้ดอกเดียวเหมือนกันนะฮะ ไม่ใช่ว่าทางร้านเก็บไว้นะครับนะได้มา2ดอก3ดอกก็ให้กับลูกค้านะครับสำหรับ ใครที่ได้รถไปแต่ตัวนี้มันมีดอกเดียวนะครับลูกค้าก็จะได้ดอกเดียวไปสมุดคู่มือนะครับ นะยังอยู่ครบเลยนะครับตัวนี้ นะครับกุญแจก็เป็นรีโมทแหละนะครับระบบอิมโมนะครับ นะพวงมาลัยเป็น multifunction ครับถุงลมนิรภัย3ตำแหน่ง นะ คันนี้ขับสนุกนะครับขับดีนะเครื่อง smooth มากเครื่องเนียนนะครับนะโบไม่หอนนะฮะก็มาลองขับมาลองดู สินค้ากันนะครับดูผ่านไลฟ์ผ่าน เฟซผ่าน YouTube นะถ้าไม่ถึงใจอยากดูอะไรเพิ่มเติมก็ โทรเข้ามาหาผมก็ได้นะครับนะเดี๋ยวไลฟ์สดเดี๋ยวอะไรให้ดูก็ได้นะครับ และในวันนี้นะผมก็ บอกได้เลยนะครับว่ารถเนี่ยนะฮะคุณภาพแน่นอนนะฮะรับประกันกันเลยนะฮะในเรื่องของโครงสร้างในเรื่องของ body นะครับ อุปกรณ์ต่างๆในการใช้งานเนี่ยอยู่ครบนะฮะ ไม่ต้องห่วงเลยนะมั่นใจได้นะครับ ต่างจังหวัดนะหลายๆท่านที่ ซื้อขายกับผมนะผมขายออนไลน์นะครับ นะล่าสุดก็ อนุมัติมาแล้วนะครับจัดไฟแนนซ์นะจากทางอุบลราชธานีนะครับลูกค้าก็จองผ่านออนไลน์ไม่เห็นรถนะครับ ก็จัดผ่านเลยนะฮะก็ทำการส่งรถนะครับผมมี บริการส่งรถฟรีให้ด้วยนะฮะไม่ต้องห่วงเลยนะครับบริการส่งรถฟรีให้ทุกจังหวัดอยู่แล้ว นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ทำการซื้อขายผม นะไม่ต้องห่วงได้รถสวยๆแน่นอนนะอันนี้ให้ดูเม็ดอาร์กันนะฮะซอกใน นะฮะเนี่ยพวก น็อตพวกอะไรต่างๆนะครับ นะนี่คือซอกในเดิมๆนะฮะซอกในที่สวย นะฮะ ภายในตะเข็บยังคมชัดนะครับ นะให้ดูรายละเอียดสวยๆเลยอันนี้คือ Revo Auto นะครับเป็น 2.4E Prerunner Smart Cab นะครับ ปี 2016 นะราคาก็ย่อมเยานะครับน่าใช้งานนะครับ 489,000 บาทจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะไม่ต้องใช้เงินออกรถ นะฮะ ก็ไม่รู้ภาพเป็นยังไงนะครับออกมาเดี๋ยวผมปรับกล้องก่อน ผมก็ ไม่ค่อยสะดวกกับเครื่องมือใหม่เท่าไหร่นะอันนี้อาจจะ ก็ขออภัยด้วยเท่านั้นนะครับภาพมันไม่ค่อยโอเค นะผมก็ เป็นเครื่องมือใหม่นะเป็นกล้องนะครับผม ใช้เครื่องมือใหม่นะก็เอาเป็นว่านะครับ นะรถคันนี้นะปี 2016 นะเป็น 2.4e Auto นะครับถ้าใครสนใจก็ทักทายเข้ามาสอบถามมานะครับ 096-149-9985 นะคันนี้รับประกันกันนะครับไม่มีชนนะครับไม่มีเล่มชำรุดสูญหายไม่มีทำสีนะฮะนะไม่มีกลับสีเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนทะเบียนอะไรมาทั้งสิ้นนะฮะเป็นรถน่าใช้นะครับนะ นะครับ ไปกันใหญ่แล้วกล้องโอเคนะครับ นะฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ เน้นโทรคุยก็แล้วกันนะครับอยากได้รถสวยๆนะครับวันนี้ก็มีกระบะเข้ามานะครับ และอีกหลายๆคันนะครับนะเป็นกระบะเราก็เน้นในเรื่องของกระบะด้วยนะครับเป็น Mitsubishi Triton ก็มีนะครับ ปี 2017-18 ใหม่ๆก็มีนะฮะ อันนี้ก็ปี 2016 นะฮะ เป็น Revo นะครับ Toyota นะ ก็ถ้าหากสนใจรุ่นไหนก็ทักทายเข้ามานะครับผมมีให้ลูกค้าเลือกพอสมควรนะสำหรับคอกระบะ นะในส่วนของรถอื่นก็มีนะครับผมจะทยอยลงก็แล้วกันนะครับ รถสวยๆ นะวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะฮะ สวัสดีครับ